สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยครับ เรื่องของ To Do List หรือรายการสิ่งที่ต้องทำนี่แหละ ที่บางทีนะครับทำไปทำมาเนี่ย กลับทำให้เรารู้สึกแย่ซะงั้น
ใช่ค่ะ แทนที่จะรู้สึกว่าจัดการชีวิตได้ดีขึ้น กลายเป็นเหมือนเรากำลังจ้องมองภารกิจที่มันไม่มีวันจบสิ้นเลยนะคะ
เหมือนรายการสั่งประหารตัวเองเลย มากกว่าจะช่วยจำใช่ไหมครับ
คุณกำลังฟัง Hack My Brain รายการที่เราจะใช้จิตวิทยา สมอง และข้อมูลวิทยาศาสตร์ มาอัปเกรดตัวเองในทุกด้าน
วันนี้จากข้อมูลที่เรามีนะครับ จะพาไปสำรวจกันหน่อย ว่าทำไม list แบบเดิมๆเนี่ยมันถึงทำให้สมองเราล้า แล้วเราจะปรับวิธีคิดวิธีเขียน list ยังไงดี ให้มันกลายเป็นเครื่องมือช่วยเราจริง
ให้ทำงานดีขึ้น มีพลังเหลือ ไม่ใช่ทำแล้วหมดไฟไปซะก่อนนะคะ ประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ list พวกนี้มันส่งผลต่อสิ่งที่เรียกว่าcognitive load หรือภาระการประมวลผลของสมองยังไงบ้าง
ๆ ครับผม
แล้วเราจะเอาความเข้าใจทางจิตวิทยาทางสมองเนี่ยมาสร้าง list ที่ไม่สร้างความเครียดเพิ่มได้ยังไง
โอ้โห น่าสนใจมากครับ คือเคยเป็นไหมครับ พอเราเห็น list ยาวๆเนี่ย ใจมันหวิววิวๆสมองมันตื้อๆไปหมดเลย
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเล่น ๆ นะครับ มันคือสัญญาณเลยว่า cognitive load หรือภาระที่สมองต้องแบกรับเนี่ย มันสูงไปแล้ว
อืม
สมองก็จะเข้าโหมดเหมือนแบบเอาตัวรอด หลั่งฮอร์โมนเครียดออกมา
ใช่ค่ะ ทำให้สมาธิหายคิดอะไรไม่ค่อยออกเลย
ใช่เลยครับ คือสมองเราเนี่ยมันมีความจุจำกัดใช่ไหมครับ ในการจัดการข้อมูลณเวลาใดเวลาหนึ่ง
ค่ะ มีจำกัด
พอยัดงานเข้าไปเยอะเกินไป list ยาวเป็นหน้ากระดาษเลย สมองก็ทำงานหนักเกินไป
เหมือนคอมพิวเตอร์ที่แบบ hang ไปเลยนะคะ
ใช่ครับ ผลที่ตามมาก็คือความเครียด การตัดสินใจก็อาจจะแย่ลงด้วย
list ที่ดีจริง ๆ มันควรจะมาช่วยลดภาระตรงนี้เนาะไม่ใช่มาซ้ำเติมเรา
ครับผม มีเทคนิคหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก เขาบอกให้แบ่ง list เป็น 2 ส่วน
อ๋อ ยังไงคะ
ส่วนแรกเรียกว่า brain dump ครับ คือเขียนทุกอย่างเลยที่มันค้างๆคาๆในหัวเราเนี่ย ออกมาให้หมดก่อน
เทออกมาให้หมดเลยไม่ต้องสนลำดับ
ใส่ใน action list
อ๋อ เลือกแค่ 3 อย่างที่ชัดเจนแล้วก็ดูทำได้จริง แบบนี้มันสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการตั้งเป้าหมายเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะเป้าหมายมันชัด ไม่ใหญ่เกินไป สมองจะรู้สึกว่า เออ อันนี้เอาอยู่ควบคุมได้
ควบคุมได้
แล้วพอเราทำเสร็จไปทีละข้อทีละข้อ มันเหมือนได้รางวัลเล็กๆ
อ่า ใช่เลย
จากสารโดพามีนในสมองทำให้มีกำลังใจทำข้อต่อไปอีก
แต่สมองเรามันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่า planning fallacy
อืม ยังไงคะ planning fallacy
คือเรามักจะคิดว่างานต่างๆ เนี่ย มันจะใช้เวลาน้อยกว่าเป็นความจริงเสมอๆเลย
อ๋อ ประเมินต่ำไป
ใช่ครับ ประเมินต่ำไป พอเราประเมินเวลาพลาดบวกกับ list ที่มันดูไม่มีวันหมดหรือ infinite mode เนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกผิด รู้สึกหงุดหงิดที่ทำไม่เคยทันสักที
แต่จุดนี้จริง ๆ พลิกมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ
เหรอครับ ยังไงครับ
ไม่นาน อาจจะสัก 25-30 นาทีประมาณนี้
อ๋อ ซอยย่อย
ใช่ค่ะ พอสมองเห็นว่าเป็นงานชิ้นเล็กๆ มันจะรู้สึกว่า เอ้ย แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จทำให้เริ่มได้ง่ายขึ้น การที่เราทำสำเร็จเล็กๆ บ่อยๆ ตลอดวันนี่แหละค่ะ คือการสร้างโดปามีนช็อตเล็ก ๆ ให้สมอง
ให้สมองรู้สึกดีกับการทำงาน
ใช่ค่ะ แทนที่จะกลัวมัน
อีกวิธีที่ช่วยได้เยอะเหมือนกันคือการทำ time blocking
time blocking ค่ะ
ครับครับ ไม่ใช่แค่เขียนว่าต้องทำอะไร แต่กำหนดไปเลยว่าจะทำเมื่อไหร่ลงในปฏิทิน
อ๋อ ใส่เวลาลงไปเลย
ใช่ครับ ใส่เวลาลงไปเลย มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมของวัน แล้วก็จัดสรรเวลาได้จริงจังขึ้นเยอะเลย
การบล็อกเวลาชัดเจนแบบนั้นมันช่วยให้สมอง focus กับงานตรงหน้าได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ ไม่ต้องคอยพะวงว่า เอ๊ะ แล้วไอ้อย่างอื่นจะทำเมื่อไหร่ดี เป็นการลดภาระความจำไปในตัว อาจจะลองใช้สีต่างๆ แยกประเภทงานในปฏิทิน ก็ช่วยปรับโหมดสมองได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อดีเลยค่ะ แต่อันนี้สำคัญอย่าลืมนะคะ ควรมีช่วงเวลาว่างๆ หรือ buffer zone ไว้ด้วย
เผื่อเหลือเผื่อขาด
ใช่ค่ะ เผื่อเรื่องด่วนหรือพักหายใจบ้าง แผนจะได้ยืดหยุ่นไม่ตึงจนเกินไป
ครับผม แต่ทีนี้ถ้าลองทำหมดนี้แล้วยังรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันยังเหนื่อยๆจัง list ก็ยังดูน่ากลัวอยู่ดี
อืม
อาจจะต้องย้อนกลับมาดูนิดนึงครับว่า เราเขียน list ตอนไหนของวัน
เวลาที่เขียนก็มีผลเหรอคะ
มีผลครับ เพราะว่าการตัดสินใจเลือกงานจัดลำดับความสำคัญเนี่ย มันต้องใช้พลังใจหรือ will power
ค่ะ
ซึ่งมันมีจำกัดในแต่ละวันนะครับ ตามแนวคิด ego depletion
อ๋อ ถูกต้องเลยค่ะ ลองนึกภาพพลังใจเหมือนแบตเตอรี่มือถือก็ได้ค่ะ
ครับ
การตัดสินใจทุกครั้งมันกินแบตไปเรื่อยๆ ถ้าเราไปเขียน list ตอนแบตใกล้หมด ตอนเหนื่อยๆ เครียดๆ เราก็มีแนวโน้มจะสร้าง list ที่มันกดดัน ไม่สมเหตุสมผล หรือมองโลกในแง่ร้ายเกินไป
จริงด้วยครับ
ควรจะหาเวลาที่สมองเราปลอดโปร่ง มีพลังงานดีๆ เช่น ตอนเช้า หรือหลังได้พักผ่อนมาจัดการ list จะได้ list ที่มาจากมุมมองที่เป็นจริง แล้วก็จัดการได้ค่ะ
สุดท้ายนี้อาจจะต้องลองถามตัวเองลึกๆ ดูเหมือนกันนะครับว่า ไอ้ list ที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ย มันกำลังพาเราไปสู่ชีวิตแบบที่เราอยากเป็นจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
หรือมันเป็นแค่รายการกันลืมที่สะท้อนความกลัว ความเร่งรีบของเราเฉย
ใช่เลยค่ะ list ที่ดีจริง ๆ ควรมองเป็นเหมือนแบบร่างคร่าวๆ ของวันพรุ่งนี้ที่เราอยากจะสร้างนะคะ
ๆ โอ้โห ชอบคำนี้จัง
ไม่ใช่แค่รายการสสางงานที่ต้องทำให้เสร็จๆไป ควรจะมีพื้นที่ให้กับสิ่งอื่น ๆ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราด้วย เช่น เวลาพักผ่อน เวลาเรียนรู้สิ่งที่ชอบ หรือแค่เวลาได้อยู่เฉย ๆ บ้าง list มันควรจะสะท้อนความใส่ใจความเมตตาต่อตัวเองด้วยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การปรับวิธีเขียน To Do List เนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่เทคนิคจัดการเวลาแบบผิวเผินเลย
ค่ะ
แต่มันคือการหันมาดูแลสมอง แล้วก็ออกแบบการใช้เวลาในแต่ละวัน ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง
เพื่อให้ลิสต์กลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเบาใจขึ้น มีพลังมากขึ้นนะคะ
ๆ ครับผม
มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งค่ะ ลองนึกเล่นๆว่าถ้าพรุ่งนี้เรามีเวลาแค่ 3 ชั่วโมง อะไรคือ 3 สิ่งสำคัญที่สุดที่จะอยู่ในลิสต์นั้นค่ะ
น่าคิดนะครับ
แล้วลองพิจารณาลิสต์ที่เราทำอยู่ตอนนี้ดูมันบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเองบ้างหรือเปล่า จุดนี้อาจจะเป็นประตูบานแรกสู่การสร้างลิสต์ที่เป็นมิตรกับสมองและหัวใจของเราอย่างแท้จริงก็ได้ค่ะ
ทุกครั้งที่คุณเข้าใจสมองตัวเองมากขึ้น คุณก็เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ กดติดตาม Hack My Brain ไว้นะครับ แล้วเราจะปลดล็อกสมองไปด้วยกันในทุกตอน